B เตรียมตัวให้พร้อม iPhone 18 Pro อาจทำให้การถ่ายภาพด้วยมือถือไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป B สาวก Apple ทั้งหลายเตรียมเฮดังๆ เพราะมีข่าวลือที่น่าตื่นเต้นมากๆ เกี่ยวกับความสามารถของกล้องใน iPhone รุ่นใหม่ ที่จะเปิดตัวในปีหน้า คิดดูสิว่าถ้า iPhone สามารถถ่ายรูปได้สวยคมชัดเทียบเท่ากล้องโปร มันจะสุดยอดขนาดไหน ข่าวลือที่ว่านี้คือ iPhone 18 Pro และ Pro Max อาจจะมาพร้อมกับ B เลนส์รูรับแสงแบบปรับได้ Variable Aperture B เป็นครั้งแรก ฟีเจอร์นี้จะเปลี่ยนประสบการณ์การถ่ายภาพบน iPhone ไปอย่างสิ้นเชิง และนี่คือสิ่งที่ Android หลาย ๆ ค่ายมีมานานแล้ว แต่ Apple เพิ่งจะกระโดดเข้าร่วมวง B แต่เลนส์รูรับแสงแบบปรับได้มันคืออะไรกันแน่ B ลองนึกภาพง่าย ๆ ว่า มันเหมือนกับม่านปรับแสงในกล้องถ่ายรูปจริง ๆ ที่สามารถเปิดปิดเพื่อควบคุมปริมาณแสงที่เข้ามาได้ตามต้องการ B ในสภาพแสงจ้า B รูรับแสงจะแคบลงเพื่อป้องกันภาพสว่างจ้าเกินไปทำให้ภาพคมชัดสีสันสดใสไม่ผิดเพี้ยน B ในสภาพแสงน้อย B รูรับแสงจะกว้างขึ้น เพื่อให้แสงเข้ามาได้มากขึ้น ทำให้ภาพสว่างขึ้นรายละเอียดชัดเจนลดนอยส์หรือจุดรบกวนในภาพ B เอฟเฟกต์หน้าชัดหลังเบลอ โบเก้เศร้า B เลนส์รูรับแสงแบบปรับได้ยังช่วยสร้างโบเก้ที่สวยงาม เป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งพาซอฟต์แวร์มากเกินไปทำให้ภาพดูมีมิติ และน่าสนใจยิ่งขึ้น B พูดง่ายๆก็คือ B มันจะทำให้ iPhone ถ่ายรูปสวยขึ้น ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะแสงจ้าแสงน้อย หรืออยากได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอสวยๆ ก็ทำได้ง่ายขึ้น นี่คือฟีเจอร์ที่ช่างภาพมืออาชีพหลายคนรอคอย เพราะมันจะช่วยให้การถ่ายภาพด้วย iPhone มีความยืดหยุ่น และสร้างสรรค์มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด B ที่ผ่านมา iPhone ใช้แต่เลนส์รูรับแสงแบบคงที่ B ซึ่งมีข้อจำกัดในการควบคุมแสง ทำให้บางครั้งภาพอาจจะสว่างหรือมืดเกินไปหรือโบเก้ไม่เป็นธรรมชาติ เท่าที่ควรในขณะที่คู่แข่งอย่างซัมซุงได้นำฟีเจอร์นี้มาใช้ในมือถือเรือธงของตัวเองมาหลายปีแล้ว และได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ใช้งาน B ข่าวลือนี้ไม่ได้มาเล่นๆ B สื่อใหญ่อย่าง อี ที News รายงานว่า Apple ได้เลือกบริษัท Sunny Optical ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ในวงการผลิตเลนส์เป็นผู้ผลิตเลนส์รูรับแสงแบบปรับได้สำหรับ iPhone 18 Pro แล้ว นั่นหมายความว่าข่าวนี้มีความเป็นไปได้สูงมาก B นอกจากเรื่องกล้องแล้วยังมีข่าวลืออื่น ๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ iPhone 18 Pro ด้วย B ว่ากันว่าดีไซน์ และขนาดของตัวเครื่องอาจจะยังคงคล้ายกับ iPhone สิบเจ็ด แต่ที่น่าสนใจคือ Apple อาจจะเปิดตัว iPhone ที่มีฝาหลังแบบโปร่งใส ลองจินตนาการดูสิว่ามันจะเท่ขนาดไหน คุณจะสามารถมองเห็นชิ้นส่วนภายในของ iPhone ได้อย่างชัดเจน B แต่ตรงนี้แหละที่อาจเป็นประเด็น B บางคนอาจจะชอบดีไซน์ล้ำสมัยแบบนี้ในขณะที่บางคนอาจจะคิดว่ามันดูรกเกินไปคุณคิดว่ายังไง B สมรภูมิกล้องมือถือปีหน้าเดือดระอุแน่นอน B เพราะนอกจาก Apple แล้ว Samsung ก็มีข่าวว่าจะใส่ฟีเจอร์นี้กลับมาใน Galaxy เอส ยี่สิบหก Ultra ด้วย เตรียมเก็บเงินรอได้เลยเพราะปีหน้าเราจะได้เห็นการแข่งขันด้านกล้องมือถือที่ดูเดือดเข้มข้นอย่างแน่นอน B แล้วคุณล่ะคิดว่าฟีเจอร์นี้จะเปลี่ยนเกมการถ่ายภาพบน iPhone ได้จริงหรือไม่ ชอบดีไซน์ฝาหลังแบบโปร่งใสไหม B มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย